สวัสดีครับผมมาพบกับไอ้หมานนะครับผมกับแนวทางฟุตบอลมื้อนี้นะครับเมื่อคืนนะครับผมให้นิวคาสเซิลกับทางด้านไอ้ยูเวนตุสนะครับผมก็เข้าเต็มคู่หนึ่งนะครับผมเสียครึ่งคู่หนึ่งนะครับผมก็ถือว่าบ่เสียหายนะครับมื้อนี้นะครับผม กาหยิบยกนะครับฟุตบอลฟรีเมียร์ลีกนะครับผมมาคู่หนึ่งนะครับผมเป็นทางด้านหงษ์แดงลิเวอร์พูลนะครับผมมาเบิ่งนะครับเส้นทางลุ้นแชมป์ของหงษ์แดงนะครับสาวกเดอะค็อปห้ามพลาดนะครับมื้อนี้ชนะกับทางด้าน ซักบุญเซาแธมป์ตันนะครับผมก็มาเบิ่งความพร้อมกันเลยนะครับของทั้งสองทีมนะครับกับ ทางด้านลิเวอร์พูลนะครับทางด้านเซาแธมป์ตันนะครับขออภัยนะครับมีตัวผู้เล่นที่รับบาดเจ็บครับ ริฟาเมนโตนะครับผมก็ได้รับบาดเจ็บทางด้านลิเวอร์พูลนะครับก็มีทางด้านเวอร์จิลฟานไดครับผมโมเมดซาลาห์นะครับแล้วก็ทางด้านฟาบินโยนะครับผมก็รอเช็คความฟิตอีกเทื่อนึงนะครับผมทางด้านเซาแธมป์ตันนะครับผมฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับผมก็ชนะ1นะครับผมเสมอ1แพ้ไปถึง3เกมครับนัดล่าสุดกับแพ้ทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับ3-0นะครับทางด้านลิเวอร์พูลนะครับฟอร์มก็ถือว่าก็ยังดีมากเรื่อยๆนะครับถือว่าร้อนแรงนะครับชนะไปถึง4เกมนะครับเสมอแค่นัดเดียวนะครับให้กับทางด้านสเปอร์นะครับผมนัดล่าสุดกันในนัดชิงเอฟเอคัพนะครับคว้าแชมป์ไปนะครับผมก็ยิงจุดโทษชนะเชลซีไปนะครับผม6-5นะครับผม head to head นะครับคู่นี้ครับผมเจอกัน5เทื่อหลังสุดนะครับ ทางเจ้าบ้านนะครับผมเซาแธมป์ตันนะครับผมชนะไปเทื่อนึงนะครับลิเวอร์พูลชนะไปถึง4เกมนะครับถือว่าสถิติคมกันพอสมควรนะครับนัดล่าสุดนะครับเจอกันนะครับเป็นทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเปิดรังนะครับทินแอนฟิลด์นะครับถล่มทางด้านเซาแธมป์ตันไปถึง4-0พูนสวัสดิ์เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ กามาเบิ้งนะครับ11ตัวผู้เล่นนะครับที่คาดว่าสิลงสนามในค่ำคืนนี้นะครับผมก็สิมีภายแน่นะครับผมก็มาเบิ้งนะครับผมนัดนี้นะครับผมทางด้าน เซาแธมป์ตันนะครับเจ้าบ้านนะครับจัดทัพลงในระบบ กสิมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับใช้ทางด้านหน้าเป้าเป็นทางด้านเชอาดัมนะครับกองกลางตัวรุกมีทางด้านอาร์มสตองนะครับกับทางด้านโจนาธานเรดมอนด์นะครับผมกองกลาง ตัวรับนะครับมีทางด้านเจมส์วอร์ดพาวนะครับโรเมลนะครับดาริโรนะครับผมคูเซนเตอร์นะครับใช้ทางด้านไรยันโก้นะครับจากคู่ด้านเยนเบเนเรกนะครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านเบนฟอสเตอร์นะครับผมทางด้านลิเวอร์พูลนะครับนั่นนี่ทางด้านนายใหญ่ของทัพหงแดงนะครับจัดทัพเรื่องระบบ 4-3-3 นะครับใช้ทางด้านหลุยส์ดิอาร์นะครับเฟอร์มิโน่นะครับดิโก้โชต้านะครับยืนเป็น3ประสานแดนหน้าในมือนี้ครับกองกลางนะครับใช้ทางด้านเคอร์ติสโจนครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับนาบีเกต้านะครับ คู่เซนเตอร์นะครับมือนี้ก็ใช้ทางด้านโกนาเต้นะครับผมจับคู่ทางด้านโจเอลมาติปนะครับ แบ็กซ้ายจะเป็นด้านซิมิการ์ดนะครับแบ็กขวาจะเป็นด้านเทนอเล็กซานโดอาโนนะครับผู้รักษาประตูเป็นด้านอเล็กซอนเบเกอร์นะครับผม กามาเบิ่งนะครับผมก็ถือว่าโคมกำลังก็ถือว่าก็ จัดเต็มคือเก่านะครับลิเวอร์พูลอาจจะมีปัญหาผู้เล่นในจักหน่อยนะครับผมสำหรับทางด้านเซาแธมป์ตันก็ถือว่ามาในระบบที่ฟูลทีมพอสมควรนะครับผมราคานะครับเปิดมาครับราคาไหลขึ้นค่อนข้างแรงนะครับเปิดมาให้ทางด้านลิเวอร์พูลนะครับทีมเยือนนะครับต่อลูกครึ่งนะครับลิเวอร์พูลก็สิพลาดบ่ได้นะครับกับเส้นทางลุ้นแชมป์นะครับผมกาไอ้หมานนะครับยังคิดว่าทางด้านลิเวอร์พูลนะครับผมก็น่าสิชนะได้นะครับแต่บ่ขาดแน่นอนนะครับสกอร์อาจสิอยู่ 2-1 นะครับ2แต่ลองรุ่นเม็ด2นะครับสกอร์อาจจะอยู่ 2-0 เอ้ย 2-1 1-0 นะครับผมกับการเล่นในบ้านของเซาแธมป์ตันนะครับผมก็ชนะได้แค่เกมเดียวนะครับถือว่าเล่นในบ้านก็บ่ดีปานใดนะครับลิเวอร์พูลนะครับก็ถือว่าการเล่นนอกบ้านก็ถือว่ายังบ่แพ้ไผเลยนะครับชนะถึง4นะครับเสมอแค่1นะครับผมนั่นนี่นะครับผม กัดฟันล่องไปเลยนะครับผมเซาแธมป์ตัน น่าสิยิงบ่ขาดทะลุเรทแน่นอนนะครับผมกาสำหรับนะครับผม ผู้ใดนะครับสิสนใจรับทีเด็ดเน้นๆนะครับ add ไลน์มาที่ @mx99 นะครับถูกใจคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ